สวัสดีครับ วันนี้หลังเลิกเรียนแล้วครับผม ไปหาโอ้ยนะครับไปหาโอ้ยถึงกับปลาซ้ำปลาระนะครับ ไปกินกับอ้อยนะครับ หาอ้อยตีเตบ นะครับหาตีเตบ ไปหาอ้อยตีเตบกิน อันนี้คือ อุปกรณ์นะครับมาอุปกรณ์หาอ้อยนะครับหากล้องไหนลี่ นะครับหลังเลิกเรียนครับ จะไปหากล้องไหนลี่เล่นๆครับ เดี๋ยวไปหาทีมงานก่อนครับผม พอดีมี หยดต่อเบากันนะผมมีหยดต่อเบากันเพื่อมีน้ำ นะครับโอเค นะครับไปกันเลยครับผม ไปได้เรา ไป ไป หนูแบบจะควายมาเลยจะควายมาเลย <laughs> บอกไปเดี๋ยวนี้ บังจักอ่ะ ป่าอุปกรณ์กันก็ในจูอุปกรณ์นี้ดิ นี่นะครับอุปกรณ์ป้านหมด โอเคไป น่าว่าลูกกึกกันเลยนะลูกกึกมังกรรีก็
อยู่บ้านโรงกลาง
อ๋อ โอเคครับตอนนี้เราถึงตาเรือแล้วตา
ตาเรือ
อะไรวะ
ตาเคลื่อน
ตาเกื้อนกับตาเกื้อนซึ่งเรามา โอ้ยเป่าโอ้ยโยนนะครับหรือว่าโอ้ยตีเตบนะครับซึ่งเราปลา บังนอกกันครับผมปลาบังนอกกันนะครับมากินอ้อยในเล่นะครับนี่ ครับเดี๋ยวผมไปเลยครับน้ำจิ้มครับผมน้ำจิ้ม ฝ่ายจุ่มอ้อย อ้อยตีเตบตอนนี้ก็คือคนลงเล่กันลุยเม็ดนะครับนะไปอ้อยโยนนะครับอ้อยตีเตบ นะครับแล้วก็อ้อยเป่า
หอยเบา
นะครับนี่คือจีควายครับผม จีควายครับ คือจริงๆเลยนะครับผมไม่ค่อยกินอ้อยดิบแต่ไรครับนะตอนนี้วันนี้มาลองเล่ นะครับมาลองเล่กินอ้อยตีเตบ
ไม่เคยกินหอยที่เต็บ
ไม่เคยกินหอยตีเตบดิบจริงครับหอยตีเตบนี่คือหอยนางรมครับแต่มันเป็นตัวเล็กโอ้ย
หอยนางรม
โอ้ย เลี้ยงเลยอันนั้น มาได้จะควายเดี๋ยวได้เกลือกันวะ ดูเป็นนัวได้ไหมเดี๋ยว จะควายเดินพุงเลยครับนะ เคยนะ
ใส่ที่
อังกฤษ อันนั้นป่าไม้ทำไรป่าไม้ทำไรนี่
หาหอยเป้า
ป่าไม้ไอ้พ่อกับพี่น้องนะผมก็มีครับผมเป็นเป๊ปที่นี่ครับ อันนี้ อยู่ตัวเบากระน้ำล่างครับ บ้านมดครับผมบ้านมด
บางครั้งที่ออกตังมาเลยดิ
<laughs> ตัวเดียวนะครับนะคือ ในเลนนี้นะครับนะคนก็ลุยมด นะครับนะก็จะมาโอ้ย หัวช่วงนี้นี่คือน้ำลงพอดีครับน้ำลงพอดี ซึ่งก็เอ็ดพ้นเดี๋ยวผมใส่เกลือกันไหมครับพี่น้อง เล่แต่พี่น้องเออ เกลือโอ้ยพี่น้องเออ ครับนี่ ปบเรือนะปบเรือโอ้ยนี่
แพ็คเบือ แพ็คได้โจรนะ
อันนี้กับนาตีวงโอ้ยพี่กับนาตีวงโอ้ย ตีวงโอ้ยตีเตบครับจริงๆมันจะเป็นโอ้ยนางร่มนะครับนะแต่ว่ามันอยู่ที่เกาะอินก็เรียกว่าโอ้ยตีเตบนะครับเป็นชนิดเล็กของมันนะครับ นี่แควกเลยครับนะแควกเลย แควกเลยครับตังว่า นี่อันนี้กับปลาโตกับนะปลาโต นี่ครับนี่ นั่นนี่ปลาตัวเลย อันนี้ครับนะเรียกว่าปลาโตนะครับปลาโตหรือว่าตีโจ อ้อยนะครับนะ นี่นะครับผมลองจะลองโจนี่เลยนะ ก็ยกมือจะไป
นี่โอ้ โอ้ยเรื่องอะไร ได้แล้ว
นี่ <laughs> เนียนหมด <laughs> นี่ครับโต๊ะมาเลยอ่ะ นี่ครับนะอันนี้คือน้ำจิ้มนะครับนะน้ำจิ้มของเจไฟครับผมเล่นหน้าตาของเจไฟก่อนนี่นะครับอันนี้น้ำจิ้มนะครับสวยงามครับผม น้ำไหลย้อยด้วยวะ อย่างนี้เลยนี่ ฟินไปน้องเออ
ลงเลยเด้อ
<laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวผมทักมาก่อนเอารักลงเลย อันนี้คือน้ำจิ้มนะครับจริงๆผมไม่เคยกินอ้อยดิบนะครับนะไม่เคยกินอ้อยดิบนะครับ ก็อ้นคนเคยกินอ้อย อะไรวะ
หอยนางรม
อ้อยนางรมนะครับมันเคยกินอ้นนึงครับซึ่งก็รู้สึกว่ามันจะพุ่งนะครับ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ลองเล่นแล้วครับนะว่าอ้อยตีเตบตามน้ำจิ้มมันนี่นะครับนะกินร้อยนี่เลยเนี่ยน้ำจิ้มตา นะครับ ลองเล่ว่ามันฟินขนาดไหนครับผม
จริงๆเขาต้องเอาจานให้กินนะลา
มัน นี่กับเจ๊ไฟก็ต่อยได้หลายตัวเลยครับนะ นี่ครับตัวนี้ก็คือเจไฟตัวได้ตัวแล้วครับ นี่ครับก็คือน้ำจิ้มกับปักนอกครับผมนี่ปักนอกนี่คืออยู่ต่อผมกับผมเก็บกลางตากันได้นะครับ <laughs> บ้านมดตัวนี้อ้อยกับอ้อยกับกาดมดนี่ อ้อยกับอ้อย เจ๊ควายตัวจังเลยนะครับนี่ตัวอ้อยเดี๋ยวมันตัวเล็กนะครับนะมันไม่ใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับ
เดี๋ยวหาคน
นี่คือตีอ้อยตีเตเปครับนะ รัก มาดิ
มานี่
เดี๋ยวไอ้ ของทักจิ้มเลยก่อนครับ นี่ ไปน้องเลยเนาะ
ตานี่
นี่ครับควิกเลยครับควิกเลย นี่ตัวเต้าพี่น้องนี่ครับ นี่น้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้ม
เมื่อเสีย
นี่ครับจิ้มเลยจิ้มเลยอ้ำอ้ำอ้ำ <laughs> โย
เอาปากกันเลยในปากกันเอานี่อยู่นี่
นูบักอยู่นูกันบักกันเลย
เอา
ผมขึ้นมาแล้วกลอกเลยพี่น้องเอ้ย
ผมพี่
โอ้
มากินปักกันเลยนั่น
ผม
ตัวเต้านี่ ตัวเต้าได้ที่ไว้ครับเต้ามัน
ผูมัดอะไร
เดี๋ยวกินก่อนนะ ควิกเลยพี่น้องควิกเลย เอา
นั่นแหละจิ้มน้ำจิ้มเอาไว้เอาโจ้เลย
จิ้มเร็ว
โอ้เลย
เร็วเลยเร็วเลย เอารักเอารักอะไร
ตัวย่อยเอาไว้เติม
นี่ครับน้ำจิ้มไปน้องน้ำจิ้มเลยนี่น้ำจิ้มเอ้ยร้อยเลย จุ่มจำไปน้องจุ่มจำงอม งอม กินบักนอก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  ร้อยเลย เราจัดด้วยมั้ง กินไหม
ปาน
ป้านเนาะ
นี่ไปย่างนี่โตแล้วเลยตัวเดียว
ผมว่าโจ้ลองกินเลยดิ
หน่อยบอก
ไง
เปลือก ไปย่างลิตาโตแล้วเลยตัวเดียว
นี่ เจ้า
ลิตา
ตัวนี้
น้ำจิ้ม
นี่พี่น้องโอ้ยตัวเต็ด
คือเราได้ลิตาโล
เดี๋ยวจิ้มโอ้ยเลยดิ
น้ำจิ้มยัง
จิ้มเดี๋ยวจิ้มเดี๋ยว ชิมละ ฟินไปแล้วฟินมันจะออกเก่าๆอีกแล้วเนาะ
ย่างลิตาเลย
นี่ครับอ๋อจิ้ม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 
ใช่เป้
ตัวเต้า
ล่างเขานั่น
ล่างเลยน้ำยัง
แบบธรรมชาติ
นะครับเอา นี่ครับจิ้มเลยครับพี่น้องเจ๊ก้อยจิ้มเลยครับ นี่
เลือดเลย เอาของเรา
งับ จิ้มครับจิ้ม ว้าว มันรู้มั้งครับ
rồi
<laughs> ร้อยแดงออก กินด้วยที่เจ๊ควายต่อยไปครับตึงกับเจ๊ควายเดินมาตานู้นเลย จิ้มกับจิ้ม นี่ครับ ชิมนะ นอก ฟินเลย เหมือนกับว่ากินบางนอกเปล่า น้ำจิ้มร้อยผมน้ำจิ้มร้อย แต่ว่าโอ้ย ไม่กว่าแต่ใด มันเล็กเกินกับ กินเลยว้าว <laughs> ลองจิ้มกับจิ้มยัด ลองได้จิ้มกับ จุ่ม แล้วก็งับชิมละ
งับ
ไปกับพี่น้องล้างแล้วล้างแล้วตีแล้วตีแล้วตีแล้วล้างตีเลยพี่น้อง <laughs> แบบบ้านๆนี่กับน้าเรา
ล้างโอ้ยล้างโอ้ย
นี่ เส้นจิ้มเลย
เกลือ เป็นเกลือ
เดี๋ยวค่อยบาดปากไปเดี๋ยว นี่ ประกัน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 ปัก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 นี่ เดี๋ยวใช้ไปเร็วๆ ว้าว แควกครับแควกแควกแควก แควก นี่ครับตรงนี้นะครับอันตรายนะตรงนี้อันตรายนะครับตรงนี้อันตราย